ผอครับ ขออนุญาตเข้าห้องนะครับ
เข้ามาเลยเนวิล ฉันอยู่ที่โต๊ะน่ะ เดินมาใกล้ๆฉันสิ
ผมมาตามนัดหมายที่คุณเรียกแล้วนะครับผอ เอ่อผอครับ แล้วผมจะต้องทำยังไงบ้างเหรอครับ
นายก็ตามฉันมาแล้วกันนะ อืม โอเค งั้นตามมาเลย เออมันเป็นห้องที่ฉันเอาไว้เก็บตัวน่ะ อืม ต้องพังเข้าไปก่อน เข้ามาได้เลย ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก อืม ห้องมันก็จะแคบๆหน่อยนะ เพราะฉะนั้น ก็ถ้านายไม่คิดอะไรก็ เข้าไปนอนตรงนั้นน่ะ แล้วเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก มันขึ้นอยู่กับเวลาน่ะ ก็ นั่นแหละ พักผ่อนให้สบาย แล้วเดี๋ยวฉันก็เหมือนจะเข้าไปในฝันของนาย มันก็เพียงแค่นั้นแหละ ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่นายหลับไปก็พอ ไป ไปนอน อืม ถ้าเป็นไอ้เจ้าเด็กนี่ ก็คงต้องเจอเจ้านั่นสินะ เฮ้ย พลังออกมาแบบนี้ คงหลุดไม่พ้นเจ้าปีศาจนั่นจริงๆด้วย งั้นก็คงต้องใช้บรรยากาศด้วยน้ำนี่แหละ เจ้าหนูนี่มันก็หลับลงแล้ว ฉันคงต้องเจอแกสักหน่อยนะ เฮ้ย ฉันไม่อยากจะเจอเลย แต่แกดันหลับไหลอยู่ซะได้ งั้น เข้าไปเจอกันหน่อยดีกว่า
เอ่อ แน่ใจนะครับว่าจะปลอดภัยนะ
เฮ้ย ปลอดภัยอยู่แล้ว นายมากับฉันนี่ เนวิล จะคิดอะไรมากล่ะ
ผมว่าเรากลับกันก่อนดีกว่านะครับ
จะไปคิดเรื่องกงเรื่องกลับอะไร ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันยังหลับไหลอยู่เลย แล้วนายรู้หรือเปล่าเนี่ย ไอ้ตัวที่อยู่ตรงหน้านายเนี่ยมันคืออะไร ฮะ
เอ่อมันน่าจะเป็นปีศาจน้ำชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ปีศาจน้ำชนิดหนึ่งเหรอ ฉันว่ามันมีอิทธิพลมากกว่านั้นอีกนะ นายไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของมันเลยอะ อย่างนี้มันจะไปตื่นให้นายได้ยังไงอะ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ ไม่ค่อยอยากจะตื่นมาสักเท่าไหร่ กว่ามันจะตื่นมาอีกทีก็คงเป็นร้อยปี แกคงจะตายไปก่อนแล้วล่ะเนวิล งั้นเดี๋ยวฉันจะปลุกมันให้ด้วยภาษาโบราณเอง ซิบนะลีเวทันลีเวทัน
นี่แกรู้ภาษาพวกนั้นอย่างนั้นด้วยเหรอ แกคิดว่าสิ่งที่แกทำมันถูกต้องแล้วอย่างนั้นเหรอ การที่แกมาปลุกฉันแบบนี้นะรู้ไหมมันหมายความว่ายังไง แกพร้อมที่จะทำสัญญากับฉันแล้วเหรอ ไอ้หนู
ฉันนี่แหละที่เป็นคนปลุกแกเอง เฮ้ย คุยกับไอ้เด็กนี่หน่อยสิ
อ๋อ ท่านราชาของคลับเหรอ โอ้ย ท่านจะเข้ามาที่นี่ทำไม ท่านไม่มีความจำเป็นที่ต้องเข้ามาที่นี่เลย และอีกอย่างหนึ่งนะไอ้เด็กนี่มันยังไม่รู้วิธีปลุกฉันเลย ท่านจะเข้ามาแทรกแซงเพื่ออะไร
ทีโทษที พอดีช่วงนี้ฉันต้องการให้ทุกคนมีพลัง และพร้อมที่จะต่อสู้ กับ สิ่งสิ่งนั้นน่ะ หวังว่าแกคงจะเข้าใจนะ แล้วก็คุยกับไอ้เด็กนี่ได้แล้ว ฉันไม่มีธุระอะไรแล้ว